เขมรเนียนเปลี่ยนพิกัดปราสาทตาเมือนธมบน Google Maps ตีเนียนล้วงดินแดนไทย อย่างนี้ก็ได้หรือ ในขณะที่คนไทยกำลังใช้ชีวิตกันตามปกติ เพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา กลับเล่นใต้โต๊ะบนเวทีออนไลน์ ด้วยการย้ายหมุดปราสาทตาเมือนธมบน Google Maps ไปฝั่งตัวเองอย่างหน้าด้านๆ เพื่อสร้างความเข้าใจผิดทั้งในและนอกประเทศ เกมนี้ไม่ใช่ครั้งแรก เหตุการณ์แบบนี้คล้ายกับปราสาทพระวิหารเมื่อสิบกว่าปีก่อน ที่กัมพูชาใช้ยุทธศาสตร์ ยืมมือสื่อ ปลุกกระแสโลก จนศาลโลกเอนเอียงแบบคนไทยต้องกลืนเลือด วันนี้ภาพซ้ำกำลังจะเกิดขึ้นอีก แต่คราวนี้คนไทยจะยอมหรือไม่ หมุดพิกัดของปราสาทตาเมือนธมถูกแก้ไขบน Google Maps จนดูเหมือนอยู่ในเขตกัมพูชา ทั้งที่ตามความจริง กรมศิลปากรไทยดูแลมาตลอดและอยู่ในเขตสุรินทร์ชัดเจน พฤติกรรมนี้เป็นการปั่นกระแสออนไลน์ ปลอมหลักฐานทางภาพ บิดเบือนความเข้าใจในระดับสากล เป้าหมายเพื่อกล่าวหาไทยว่ารุกราน คำถามถึงรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยรู้แล้วนิ่งทำไม กระทรวงดิจิทัลจะปล่อยให้คนแก้หมุดมั่วแบบนี้อีกนานแค่ไหน กระทรวงต่างประเทศจะรอให้กัมพูชาเอาหมุดปลอมไปยื่นฟ้องศาลโลกอีกรอบหรือยังไง หรือไทยจะปล่อยให้สงครามไซเบอร์ กลืนเอาแผ่นดินทีละเมตร โดยไม่มีใครกล้าสู้ ปราสาทตาเมือนธม ตาเมือนโต๊ดและบายกรีม ยังคงอยู่ในเขตประเทศไทย ถ้าปล่อยให้เพื่อนบ้านเปลี่ยนหมุดบนแผนที่ได้ตามใจ สุดท้าย พรุ่งนี้บ้านเราก็จะไปอยู่ในอาณาเขตคนอื่น โดยไม่ต้องยิงปืนสักนัด